สวัสดีค่ะ วันนี้ทางชีลองฟาร์มจะพามาทำคลิปวิดีโอการ ทำยารักษากลากเกลื้อนในแพะในแกะนะคะ สัตว์เลี้ยงทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะคะยาตัวนี้
ตัดสิ ตัดแล้ว ตัดแล้วทุกชนิด
เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะมีเข็มนะคะ เข็มอันนี้เราใช้เบอร์ยี่สิบนะคะ ไว้ดูดยานะคะ ก็มีสลิงนะคะ สลิงใช้ขนาดไหนก็ได้ แต่ทีนี้ทางเรามีขนาดห้าซีซีนะคะ แล้วก็ยาที่ใช้นะคะในการรักษาแพะแกะของเราทุกฟาร์มทุกคอกต้องมีอยู่แล้วนะคะ ไอเวอร์เมกเอฟนะคะ หรือว่ายาตัวไหนก็ได้มันมีหลากหลายยี่ห้อนะคะ
ตระกูลไอเวอร์เมคติน
แต่ทีนี้เราจะใช้ที่ของเรามีในคอกในฟาร์มมีใช้ตัวไหนใช้เลยนะคะ อย่างเช่นบางบางยี่ห้อจะใช้ซูต้าแม็กนะคะซูต้าแม็กพัดก็ใช้ได้นะคะ คือยาฆ่าพยาธิภายนอกนะคะ ยาตัวนี้
ตระกูลไอเวอร์แมค
ที่ ที่ฉีดใต้ผิวหนังนะคะ
ตระกูลไอเวอร์แมค
จะเป็นยาฆ่าพยาธิพวกไอเวอร์แม็กนะคะ นะคะ จะใช้ตัวนี้แล้วก็จะมีอันนี้ขวดใสๆนี้จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ
เข้าไหมเข้านะ
แล้วก็นี่นะคะแอลกอฮอล์ในการทำความสะอาดก่อนที่เราจะดูดยาทุกครั้งนะคะ อันนี้ อะไรก็ได้นะคะกระป๋องใส่น้ำยาที่เราจะผสมแล้วนะคะ ทุก
สำลี
เพราะว่าทางแต่ทางเราเคยใช้แล้วนะคะกับใช้กับแพะนะคะไอพยาธิภายนอกนะคะ
ได้ผลดีมาก
กลากเกลื้อน
กี่เดือน
โอเคนะคะ หายดีมากเลยนะคะ
กากเกลื่อนกี่เดือน
เป็นการลด ไม่ต้องไปซื้อยาตัวอื่นนะคะ ยาตัวนี้ใช้ได้นะคะ แต่ต้องใช้เวลาจะฉีดควบคู่กับตัวนี้ด้วยนะคะ ฉีดด้วยแล้วก็ทาภายนอกด้วยนะคะ
อุปกรณ์ทั่วไป
แล้วก็จะมีสำลีด้วยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนการทำนะคะ ว่าจะทำให้ดูหลายรอบแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะ แล้วก็ชุบน้ำยานะคะ แอลกอฮอล์
กับสำลี
มาทายคนเนี่ย
แล้วเราก็เช็ดนะคะทำความสะอาดขวดยานะคะ อันนี้ของเราแกะมาใหม่นะคะ แล้วก็ดูดยาเลยนะคะ นี้เราจะทำที่ เราจะให้เอาสามซีซีนะคะ ยาจะใช้ที่หนึ่งซีซีต่อน้ำมันมะพร้าวสิบซีซีนะคะ
ต่อ ร้อนร้อนไหมร้อนไหม
แต่นี้ ตอนนี้เราจะเอาไปทำให้สุนัขนะคะ หมาเล็กของเรานะคะ ตอนนี้เป็น
กี่เดือน
หมัดเยอะนะคะ เราจะลองใช้นะคะ อันนี้เราไม่เคยใช้นะคะ กับกับสุนัขนะคะ คือจะลองไปทาให้ ให้หมาน้อยของเรานะคะ
กี่เดือน กากกากเกลื้อนขี้เรื้อน
ขี้เลื้อนขี้กากกากเกลื้อนพยาธิภายนอกทาได้หมดเลยนะคะ
สำหรับพยาธิ
มันจะอย่างแพะแกะมันจะมี กากเกลื้อนแบบแบบเป็นเป็นแผลๆเป็นเลือดๆนี้ก็ใช้ได้นะคะ
สำหรับสัตว์ได้ทุกชนิด
นี่สามซีซีนะคะ
โอเค
สามซีซีอาจจะดูไม่ชัดเจนนะคะฟังคนพูดก็แล้วกันนะคะ
ปิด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 ก่อน
สามซีซีนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวที่
เดี๋ยวไฟเดี๋ยวไฟก่อน เอาตอน
นี้เราใช้สามซีซีน้ำมันมะพร้าวเราก็อยู่ที่สามสิบซีซีนะคะแต่นี้สลิงของเรามันเล็กนะคะมันดูดได้แค่ห้าซีซีนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวก็จะอยู่ที่สามสิบซีซีนะคะ อันนี้เราออกได้เลยนะคะไม่เป็นไร เราก็จะดูดได้ทีละห้าซีซีนะคะเพราะว่า เข็มเรามันเล็ก อันอันนี้ได้สี่นะคะ สี่ อันนี้ให้หกนะคะ ก็จะเป็นสิบซีซีแล้วนะคะ สิบ อันนี้อีกห้าสิบห้าโอ้ย
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
สามสิบ
สามสิบซีซีแล้วนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราผสมเสร็จเราก็ไปใช้กับแพะกับแกะสัตว์เลี้ยงของเราได้ทุกอย่างเลยนะคะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเลยนะคะ
คนให้เข้ากัน
เพราะว่าเราฉีด
คนผสมยกยกสู
สามารถฉีดใต้ผิวหนังเลยนะคะยาตัวนี้ทีนี้เราจะทำควบคู่กันไปนะคะฉีดด้วย แล้วก็ทำยาตัวนี้ทาเข้าไปด้วยนะคะ
ทาทาทุก วันละ
ที่เราทำยาทามันจะได้หายไวนะคะที่เราเคยใช้กับแพะแล้วนะคะที่เป็นพยาธิภายนอกนะคะเป็นกากเป็นเกลื้อนหายไวนะคะ
ทาวันละ
แต่ต้องฉีดควบคู่กันไปนะคะ
ทุกยี่สิบเอ็ดวันฉีดยา
แล้วแต่ใครจะสะดวกเลยนะคะทาบ่อยได้แค่ไหนดีทั้งนั้นนะคะแต่ว่าทางเราจะทาจะตกแค่วันละครั้งเพราะว่าเราเป็นแพะแกะปล่อยนะคะมันจะจับยากหน่อยแล้วเราไม่มีเวลานะคะ
ถ้าอยากหายดี
หลังจากเราเสร็จจากแพะแกะเราก็ต้องไปปล่อยวัวเราจะทาแค่วันละครั้ง ใครที่มีเวลาทาเลยค่ะบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะยานี้อาจจะเพิ่มขึ้นได้ ไม่เป็นไรนะคะเพิ่มเลยนะคะมันจะได้ตายไวๆนะคะ แต่สูตรเขาที่เราไปอบรมมาจะใช้หนึ่งต่อสิบนะคะ
แล้วก็ฉีดควบคู่ไปเลยฉีดควบคู่ได้ยี่สิบวันไปฉีดสัก
การฉีดนะคะ บางคนจะถามเรื่องการฉีดเราก็ฉีด
ควบคู่ไปกับ
ที่ ควบคู่ไปประมาณ
ยี่สิบวันยี่สิบวันฉีดได้
สองอาทิตย์ก็ฉีดได้อีกนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ฉีดเราต้องจับแพะจับแกะ สัตว์ท้องฉีดได้นะคะ ทาได้นะคะ สัตว์ท้องคือไม่เป็นอันตรายเลยนะคะ แล้วยาตัวนี้เราทุกคอกทุกฟาร์มเราจะมีอยู่แล้วนะคะ ในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ
ยาตระกูลไอเวอร์แมคติน
ตระกูลของเขาก็คือไอเวอร์เมกตินนะคะ คือจะเป็นยาฆ่าพยาธิภายนอกนะคะ
ทั้งภายนอกภายใน
ก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ไม่มีไม่เป็นอันตรายนะคะ ยาเพิ่มได้นะคะ เพิ่มได้ แต่ตอนนี้ทางเราจะไปทำให้สุนัขของเราด้วยนะคะ ตอนนี้หมาน้อยของเราเริ่มมี
กากเพื่อน
หมัดเยอะเลยนะคะ
เดือน
เราจะลองดูอันนี้เราไม่เคยนะคะ กับสุนัขแต่กับแพะเราเคยทำแล้วนะคะหายไวมากเลยนะคะโอเคเลยนะคะ
แค่ทำดีมาก ยกยกยก ยกโชว์
นี่นะคะ อันนี้เราสามซีซีนะคะ ยาเราเพิ่มขนาดได้เลยนะคะ เป็นวิธีทำง่ายๆนะคะ เราจะได้ไม่ไปสิ้นเปลืองกับยาทากากเกลื้อนให้แพะนะคะ
ใช้
ยาในคอกในฟาร์มเราใช้ได้เลยนะคะ
ใช้ใช้
ก็จะมีน้ำมันมะพร้าวเข้าไปหน่อยนะคะ
ใช้ได้จริง ใช้ได้จริงกับสุด
ทางเราเคยใช้แล้วนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่กับสุนัขเรายังไม่เคยนะคะ สุนัขเราจะลองไปใช้ดูนะคะ
สำหรับคลิปนี้
ค่ะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์มีสาระอย่างไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ คลิปนี้ก็
ครับ
กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดกดติดตามด้วยนะคะ